إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ในวันนี้ทุกท่านครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้ มุสลิมได้รับการทดสอบ วันนี้ จะมองไปทางไหนจะเปิดโทรทัศน์ช่องไหน ก็มีแต่ข่าวน้ำท่วม เวลาสังเกตดูดีๆนะครับน้ำที่มาเนี่ยเป็นส่วนมากเป็นพื้นที่ของมุสลิมจะได้รับการทดสอบ ไล่มาตั้งแต่ปทุมธานีนะครับมุสลิมก็เยอะ นนทบุรีบางบัวทองมุสลิมก็เยอะ พอน้ำตีโอบเข้ากรุงเทพนะครับไปฝั่งตะวันตกก็มีชุมชนมุสลิมอยู่จะเป็นบางกอกน้อยก็ดีนะครับมาฝั่งตะวันออกจะเป็นมินบุรีก็ดีเป็นหนองจอกก็ดี เข้ามาการทดสอบของอัลเลาะห์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ทราบว่าจะถึงเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ไหม ฉะนั้น Kootbah วันศุกร์ในครั้งนี้นะครับขอกล่าวเกี่ยวกับบางแง่มุม ที่อัลเลาะห์นั้นนะครับบอกไว้ว่าผู้ศรัทธาต้องได้รับการทดสอบ อาจจะมีคำถามเกิดขึ้น ว่าทำไม ต้องทำการทดสอบผู้ศรัทธา ในเมื่อเราทราบดีว่าอัลเลาะห์เป็นผู้ที่ทราบ ในสิ่งที่มนุษย์คิด ศรัทธาที่อยู่ในหัวอกของมนุษย์อัลเลาะห์ทราบดีทั้งหมด ทำไมต้องทดสอบ ถ้าคำตอบบอกว่าทดสอบเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้ศรัทธาจริงหรือไม่จริงก็ไม่จำเป็นที่อัลเลาะห์ต้องทดสอบ เพราะอัลเลาะห์ทราบอยู่แล้ว พี่น้องครับ กลับมาดูอายะห์กุรอาน ในซูเราะตุลอาลอิมรอนครับอายะห์ที่154อัลเลาะห์ตรัสไว้ว่า วะลิยับตะยัลลอฮุมาฟีซุดูริกุม อัลเลาะห์นั้นจะทดสอบสิ่งที่อยู่ในหัวอกของสู่เจ้า สิ่งที่มันอยู่ในหัวอกในหัวใจที่เราคิดอยู่ที่เราศรัทธาอยู่อัลเลาะห์จะทดสอบครับ วะลิยุมะฮิซอมาฟีกุลูบิกุม และอัลเลาะห์ก็จะทำการคัดเลือกนะครับตัมฮิสแปลว่าเลือกเฟ้นคัดเลือกในสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกสู่เจ้าวัลลอฮุอาลิมุมบิดาติสุดูดอัลลอฮ์ทรงทราบดียิ่งในสิ่งที่อยู่ในหัวอกของสู่เจ้า มีสองประเด็นหนึ่งคำว่าสุดูดแปลว่าหัวอก สองคำว่ากุลูบแปลว่าหัวใจ สิ่งที่อยู่ข้างใน มนุษย์ทั่วไปไม่ทราบ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับพูด Kootbah แต่สิ่งที่อยู่หัวใจตักวาที่มีอาจจะน้อยกว่าพี่น้องที่เป็นผู้ฟังก็ได้ วันนี้มนุษย์อยู่ด้วยกันเราแยกไม่ออกครับว่าศรัทธาที่มีในหัวใจมีขนาดไหน เหมือนกับเมล็ดถั่วที่มันปนกันอยู่ บางเมล็ดก็ลีบนะครับบางเมล็ดก็ใหญ่โตแต่ว่ามันปนกันอยู่แยกไม่ออกฉะนั้นต้องมีการทดสอบ มีการคัด ว่าเมล็ดพันธุ์ไหนมันลีบใช้การต่อไม่ได้ เมล็ดพันธุ์ไหนที่มันมีคุณค่าเมื่อฝังลงไปในดินแล้วสามารถเติบโตออกดอกออกผลได้ ถ้าเป็นชาวนานะครับบางคนก็ไปแช่น้ำบางคนก็ไปฟัดกับกระด้งไอ้เมล็ดที่มันเบาๆลมก็พัดปลิวไปเหลือแต่ที่ไอ้แน่นๆแล้วก็หนักๆมันก็จะคงอยู่ วันนี้กลับมามองตัวเราเองครับ มนุษย์ ในที่นี้นะครับอยู่กันเยอะแยะมากมาย แยกไม่ออกบางคนก็แต่งตัวดีนะครับใส่โต๊ะใส่หมวกก็ไม่แน่ว่า ศรัทธาที่มีจะมากกว่าคนใส่กางเกงแต่วันนี้เมื่อการทดสอบมาถึงแล้วเนี่ย มันจะแยกตัวนะครับจะแยกแล้วก็บ่งบอกระดับว่าผู้ที่ถูกทดสอบนั้น มีความอดทนในระดับไหน สมัยก่อนนะครับ มีการทดสอบทางด้านเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพงตรงนี้ทดสอบได้ไหมทุกคน เพราะไอ้คนที่จนก็ลำบากนะครับคนที่รวยก็ยังพอกระเสือกกระสนได้ แต่ถ้าน้ำท่วมนี่โดนหมดนะครับคนรวยก็โดนคนจนก็โดนฉะนั้นบททดสอบในวันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้อง กลัวจนเกินเหตุนะครับเตรียมพร้อมได้แต่ไม่จำเป็นต้องกลัวจนเกินเหตุเพราะว่าการทดสอบตรงนี้เองจะทำให้เราทราบว่าตัวเราเองแล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนคนที่อยู่รอบข้างนั้นมีศรัทธาระดับไหน วันนี้ นะครับปรากฏการณ์น้ำท่วม ขนาดยังไม่ท่วมก็มีการทดสอบเริ่มต้นแล้ว ทดสอบผู้ที่ติดตามข่าวสาร บ้านตัวเองยังไม่น้ำท่วมแต่ฟังข่าวมากๆบางทีก็เครียด บางทีก็คิดมาก ลืมไปว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่อัลลอฮ์ส่งมาสร้างมา บางคนตกการทดสอบตั้งแต่น้ำยังมาไม่ถึง สอบตกไปแล้วตั้งแต่น้ำอยู่ลพบุรีนะครับเพราะว่าด่าไปแล้วบ่นไปแล้วไม่ยอมรับทั้งที่บ้านตัวเองนั้นยังไม่ถูกน้ำท่วม บางคนก็ตกไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ส่งใบสมัครสอบ บางคนสอบตก ตอนที่น้ำเข้ามาใกล้ พอเข้ามาใกล้แล้วยังไม่ทันท่วมแต่ว่าวิตกจริต สินค้ากระตุนกันเยอะ ตุนจนกระทั่งว่าไม่เหลือเผื่อคนอื่นเลยก็มีเหมือนกัน พ่อค้าบางคนก็สอบตกเพราะว่าโอกาสที่มาเนี่ยฉวยซะเต็มที่ วันนี้ไข่ไก่ ที่อื่นไม่ทราบนะครับกรุงเทพตีไป แผงประมาณ190สมัยก่อนไม่ถึง100นะครับเอากำไรเพิ่มขึ้นมา 100% เต็ม แล้วก็มีแนวโน้มจะแพงขึ้นเรื่อยๆนี่คือผู้ที่ตกการทดสอบเมื่อน้ำเข้ามาใกล้การทดสอบจะมาไม่ถึงแต่ว่าใกล้มาถึงก็สอบตกไปแล้ว ด่านที่2สอบตก ด่านที่3ครับ พอการทดสอบมาถึงจริงๆจะเป็นอย่างไร บางคนนะครับเป็นผู้ศรัทธาในอัลลอฮ์แต่ว่าเมื่อได้รับการทดสอบแล้วศรัทธาที่มีอยู่มันแตกกระเจิง ถ้าอยู่แบบสบายๆฉันมามัสยิดได้ฉันเป็นบ่าวที่ดีได้แต่ถ้าน้ำมาถึงแล้วเป็นคนดีไม่ไหว เพราะลำบากเกินไปขออยู่บ้านดีกว่าอิบาดะห์ขอลดระดับมาหน่อยนะครับเอาตัวรอดตรงนี้สอบตกตอนน้ำมาถึง ต่อไปยังมีครับ เมื่อน้ำพ้นไปแล้วก็จะมีการทดสอบเกิดขึ้นอยู่ ว่าเมื่อน้ำพ้นไปแล้วเรานั้นเรียนรู้อะไรบ้างนะครับจากการทดสอบที่ผ่านมา หลายๆครั้งครับที่การทดสอบเกิดขึ้นกับคนกลุ่มใหญ่ เกิดขึ้นมาแต่บางคนเมื่อผ่านไปแล้วเขาไม่ได้รับอะไรเลยนอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติ ในขณะที่บางคน ได้รับการทดสอบเหมือนกัน จะเป็นแผ่นดินไหวจะเป็นน้ำท่วมจะเป็นสึนามิได้รับการทดสอบเหมือนกันแต่เมื่อผ่านการทดสอบไปแล้วเขานั้นนะครับได้แง่คิดบางประการที่ได้จากการทดสอบ ฉะนั้น กลับมาที่คำถามเดิมถามว่าทำไมต้องทดสอบผู้ศรัทธาทดสอบเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในหัวอกแล้วก็สิ่งที่อยู่ในหัวใจเขามีศรัทธาระดับไหนนั่นคือเป้าหมายประการแรกของการทดสอบจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นน้ำท่วมสึนามิแผ่นดินไหวการ ตกผลึกของเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่คือการทดสอบทั้งสิ้น ประการที่สองครับ ทดสอบทำไม ในสุเราะตุลอันอามอายะที่165อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า ฮุวันนบีญะอะละกุมคอลาอิฟันอัร อัลลอฮ์บอกว่าเรานั้น ให้พวกท่านนั้นเป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดิน วะรอฟะอาบะดอกุมฟาวกะบะดินแล้วก็ยกระดับบางส่วนจากสู่เจ้าให้เหนือกว่าบางคน ยกระดับตรงนี้นะครับด้วยกับ ลักษณะบางประการบางทีเป็นฐานะบางทีเป็นรูปโฉมภายนอก วะรอฟะบะดุกุมฟาวกะบะดินดารยาต ยกระดับขึ้นมาให้เป็นระดับระดับวันนี้ทุกคน ยอมรับว่าไม่เท่ากันบางคนสูงบางคนเตี้ยบางคนดำบางคนขาวไม่เท่ากัน การที่ทำให้มนุษย์ไม่เท่ากันตรงนี้เพื่ออะไรครับ ลิยับลูวะกุมฟีอะมาอาตากุมเพื่อที่จะทดสอบในสิ่งที่สู่เจ้าได้รับ วันนี้ เราได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์ไม่เท่ากัน แต่ทุกคนได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์ครับถ้าไม่มีเนียมัตจากอัลลอฮ์วันนี้ตายไปหมดแล้วอาหารที่กินอากาศที่หายใจถือว่าเป็นเนียมัตจากอัลลอฮ์ทั้งสิ้น แต่ภายในเนียมัตของอัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์บอกไว้เลยครับว่า ดารยาต เป็นระดับขั้น ผมอาจจะได้รับมากกว่าพี่น้องบางคนแล้วก็มีบางคนอาจจะได้รับมากกว่าผมหลายเท่าตรงนี้เป็นความแตกต่างที่เกิดขึ้น ทำไมให้ไม่เท่ากัน ไหนบอกว่าอัลลอฮ์มีลักษณะของความยุติธรรม ทำไมถึงให้เนี่ยมัดจากคนไม่เท่ากัน คำตอบอยู่ที่ตรงนี้ครับลิยับลูวะกุม เพื่อจะทดสอบสู่เจ้าฟีมาอาตากุมในสิ่งที่สู่เจ้าได้รับ เมื่อได้รับเนี่ยมัดแล้วเราจะเป็นผู้ที่ขอบคุณหรือว่าเป็นผู้ที่ทรยศวันนี้กี่มากรอแล้วนะครับในสังคมพี่น้องที่คนมีฐานะที่ดีมีเนี่ยมัดที่ดีแต่เขาไม่เคยบริจาค บางครั้งทรัพย์สินที่เขามีความสวยความหล่อที่มีเนี่ยเป็นตัวทำลายเขา พอผู้หญิงสวยผู้ชายเข้ามามากก็ใจแตกพอผู้ชายหล่อก็เจ้าชู้นะครับก็เสียคนพอทรัพย์สินมากก็ฟุ่มเฟือยเที่ยว สุดท้ายเนี่ยมัดที่ให้เนี่ยเป็นตัวทำลายเขาเสียเอง ฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ เป้าหมายประการที่สองของการได้รับการทดสอบก็คือเป็นการยกระดับของผู้ที่ถูกทดสอบ วันนี้การทดสอบผ่านเข้ามาในชีวิตพี่น้องอย่าให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป บางคนบอกว่าที่นั่งฟังอยู่นี้น้ำยังมาไม่ถึงนะครับฉะนั้นฉันจะไม่ได้รับการทดสอบจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยได้รับการทดสอบด้วยกับสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่เลวร้ายในชีวิต ในซูเราะตุลอารอฟครับอายะที่168อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า วะกอตอนาฮุมฟินอัรฎิอุมมา เราได้แบ่งสู่เจ้าบนหน้าแผ่นดินอุมามาเป็นประชาชาติต่างๆ จะเป็นคนไทยผิวเหลืองนะครับฝรั่งผิวขาวเป็นนิโกผิวดำตรงนี้อัลลอฮ์แบ่งไว้บนหน้าแผ่นดิน แล้วก็บอกว่ามินฮุมุสซอลิฮูนบางส่วนจากพวกเขาเหล่านั้นเป็นซอลิฮูนเป็นคนดีวะมินฮุมดูนาดาลิกบางส่วนก็ไม่ใช่ตรงนั้น ไม่ใช่คนดีก็เป็นคนที่ไม่ดี วะบะลานาฮุมบินฮัสนาต ตรงนี้สำคัญมากครับอัลลอฮ์บอกว่าเราได้ทดสอบพวกเขาบินฮัสนาตด้วยกับความดี ความดีงามที่ได้รับในชีวิตพี่น้องอย่ามองข้ามเพราะบางครั้งเป็นการทดสอบ วัสซัยอาตแล้วก็ทดสอบเขาด้วยกับความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาละอันละฮุมยัรญิอูนหวังว่าพวกเขานั้นจะกลับตัว สิ่งดีๆที่มาประสบกับเรา ถ้าเราได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์แล้วไม่ทำการชุกรตรงนี้ก็ถือว่าเราตกการทดสอบ สิ่งร้ายที่มาประสบแก่ชีวิตถ้าไม่ทำการซอบัตวันนี้เราก็ตกการทดสอบฉะนั้น ชีวิตมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในที่นี้หรือว่าในที่ไหนก็แล้วแต่เป็นผู้ที่ได้รับการทดสอบทั้งสิ้น พี่น้องครับวันนี้น้ำยังมาไม่ถึงพี่น้องก็ได้รับการทดสอบแล้ว ทดสอบว่าหัวใจตรงนี้จะมอบหมายตนต่ออัลลอฮ์ในระดับไหน ทดสอบความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัว ว่าถ้ามีการทดสอบเกิดขึ้นมีภัยพิบัติเกิดขึ้นพี่น้องจะละทิ้งความรับผิดชอบต่อครอบครัวไหม ทดสอบจุดยืนของพี่น้องในฐานะที่เป็นบ่าวต่ออัลลอฮ์วันนี้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นหัวใจของพี่น้องผูกพันอยู่กับสิ่งใด เคยบ้างไหมที่ใช้ดูอา เป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวจิตใจ บางคนนะครับระดับผู้ว่าเลย บางทีน้ำจะท่วมแก้ปัญหาไม่ได้ก็ไปบนบานศาลกล่าว ไม่รู้จะแก้แบบไหนหันไปพึ่ง สิ่ง ที่นอกเหนือการควบคุมเพราะทำให้สบายใจ ตรงนี้แหละครับอิบลิสทราบดีครับว่ามนุษย์นั้นมีความอ่อนแอในจิตใจ เวลาที่ประสบปัญหาต้องการเคลื่อนยึดเหนี่ยวจิตใจ บางทีจะขอจากอัลลอฮ์เนี่ยมันไกลไปนะครับอัลลอฮ์มองไม่เห็นตัวขอเรามันไม่ถึงแต่ถ้ามีตะกรุดมีเจวิต มีรูปปั้น มีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุเนี่ย มันเห็นตัวกว่าก็เลยกราบไหว้สิ่งถูกสร้าง บางคนหัวใจไม่สามารถไปผูกพันกับอัลลอฮ์ได้นะครับขอไปผูกพันกับคนแล้วกัน ยกระดับ สิ่งที่ถูกสร้างจะเป็นคนก็ดีจะเป็นวัตถุก็ดีให้มีระดับเท่ากับพระผู้เป็นเจ้าตรงนี้คือความอ่อนแอที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์มนุษย์ต้องการเคลื่อนยึดเหนี่ยวทางจิตใจแต่ทำไมไม่แสวงหาพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง อิสลามถูกบัญญัติมาเพื่อทำการปลดแอกมนุษย์ ให้รอดพ้นจากการเป็นบ่าวของเจ้าจอมปลอม สิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดนะครับเราไม่สามารถเอามาเป็นเจ้าได้เป็นเจ้าจอมปลอมทั้งสิ้นอิสลามมา ให้อิสระกับมนุษย์ว่าอย่าตกเป็นทาสของเจ้าจอมปลอมให้เป็นทาสต่ออัลลอฮ์เป็นบ่าวต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรแล้วก็ผู้ทรงหนึ่งเดียว วันนี้มนุษย์เป็นผู้ที่อ้างว่าตัวเองมีสติปัญญา แต่ว่าน่าขำเหลือเกิน มนุษย์ยกสิ่งที่ตัวเองสร้าง มาเทียบเทียงกับผู้สร้าง วันนี้มนุษย์กราบไหว้ในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา รูปปั้นก็ดีนะครับบางทีเนี่ยมนุษย์ตกเป็นทาสของระบบที่ตัวเองสร้างมาวันนี้มีระบบบริโภคนิยม นะครับไก่ย่าง โรตีกาแฟกินธรรมดาไม่ได้กินของในซอยไม่ได้ต้องกินของที่มียี่ห้อเพราะเป็นรสนิยมที่เราสร้างขึ้นและสุดท้ายเราก็เป็นทาสของสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ทำให้มนุษย์นั้น หลงทาง หลงในดุนยาแล้วก็อาจจะไปไม่ถึงจุดหมายในวันอาคิเราะห์ฉะนั้นวันนี้การทดสอบจึงถูกบัญญัติขึ้น ทำไมต้องถูกบัญญัติขึ้นต่อไปแล้วสองข้อนะครับข้อแรกเพื่อให้ทราบว่าใครนั้นมีศรัทธามีความหนักแน่นขนาดไหนข้อที่สองเพื่อยกระดับ ผู้ศรัทธานะครับคนที่ผ่านการทดสอบไปแล้วเขาก็จะได้รับระดับของความยำเกรงที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ข้อที่3ครับบางครั้งการทดสอบใช้คำว่าบาลา ในขณะเดียวกันคำว่าบาลาก็แปลว่าการลงโทษ เหมือนกันนะครับถ้าบาลาเกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่ศรัทธาแปลว่าการลงโทษแต่ถ้าเกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาแปลว่าการทดสอบบาลาตรงนี้เองครับถูกลงมาเพื่อขจัดแล้วก็ชะล้างความเลวทรามโสมมในสังคม วันนี้เราไม่ตื่นตระหนกกันในปัญหาสภาพแวดล้อม นะครับยังมีการฉกฉวยผลประโยชน์อยู่ตัดไม้นะครับทำลายสภาพแวดล้อมถ้าวันนี้ถามว่าประเทศไทยถ้าน้ำไม่ท่วมแบบนี้มีใครฉุกคิดไหมไม่มีเพราะมันไกลจากตัวฉัน ตัดไม้ในป่าบ้านฉันไม่ได้ติดป่า ดินถล่มบ้านฉันไม่ได้ติดเขาบ้านอยู่ในกรุงเทพถ้าวันนี้ภัยพิบัติไม่มาแบบนี้มนุษย์ไม่ฉุกคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกเป็นส่วนหนึ่งของดุนยาที่อัลลอฮ์สร้างไว้ให้เป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดินวันนี้น้ำท่วมแบบนี้แหละครับทุกคนถึงต้องคิดแล้วก็ทราบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นหน้าที่รับผิดชอบของทุกภาคส่วนในสังคมจะเห็นได้ว่าการทดสอบที่อัลลอฮ์ประทานมามีทั้งความเลวร้ายนะครับในขณะเดียวกันก็มีฮิกมะห์ด้วยเพื่อจะบอกว่าตรงนี้แหละนะครับเป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์ให้มาและผู้ศรัทธาต้องตอบคำถามกับตัวเองว่าเรานั้นได้รับอะไรบ้างหลังจากการทดสอบผ่านไปแล้ว Kootbah 2ในวันนี้นะครับยังเกี่ยวข้องกับการทดสอบอยู่เพราะบางครั้ง อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในจิตใจว่าถ้าฉันได้รับการทดสอบแล้วฉันสอบไม่ผ่านล่ะจะเกิดอะไรขึ้น พี่น้องครับกลับไปดูประวัติศาสตร์ สมัยที่ท่านซอฮาบะห์อยู่กับท่านนบีได้รับการทดสอบอย่างหนักหน่วง ญาติพี่น้องบางทีถูกฆ่าตายได้รับการทรมานจะเป็นมุสลิมก็เปิดเผยไม่ได้นะครับในอายะห์กุรอานซูเราะตุลอะฮซาบอายะห์ที่11อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า ฮุนาลิกับตุลียันมุมินูน ที่นั่นแหละนะครับบรรดาผู้ศรัทธาได้รับการทดสอบวะซุนซิลูซินซาลันชะดีดาการทดสอบตัวนี้มันหนักหน่วงจนกระทั่งว่าทำให้เขานั้นสั่นคลอน ระดับซอฮาบะห์ อยู่กับท่านนบีเมื่อได้รับการทดสอบหนักๆบางครั้งเกิดความท้อแท้ในจิตใจ กระทั่งทูลถามท่านนบีว่ามาตานัสรุลลอฮ์เมื่อไรการช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาถึงท้อถึงขนาดนั้นเกิดขึ้นได้ เพราะมนุษย์คือบุคคลที่จิตใจนั้นอ่อนแอ กลับไปดูครับเหนือว่าระดับซอฮาบะห์นบีบางองค์ได้รับการทดสอบ และก็ในการทดสอบครั้งแรกนั้นสอบไม่ผ่าน ตัวอย่างเช่นนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ ให้ไปเผยแพร่ศาสนา เผยแพร่เท่าไหร่คนก็ไม่ฟัง ท้อถอยนะครับคนต่อต้านด้วยคนทำร้ายด้วยเหนื่อยด้วยท้อด้วยแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ด้วยสุดท้ายละทิ้งอามานะ หนีเลย สอนมากคนไม่ฟังท้อถอยหนีขึ้นเรือ และสุดท้ายหนีอามานะตรงนี้เองนะครับอัลลอฮ์ให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นต้องตกลงในทะเลมีปลามากลืนเข้าไปนะครับแล้วก็ไปปล่อยไว้ที่เกาะสุดท้ายท่านนบียูนุสเนี่ยนะครับคิด แล้วก็เข้าใจว่าการทดสอบของอัลลอฮ์เนี่ยบางครั้งมนุษย์ท้อได้ นะครับบางครั้งมนุษย์เสียใจได้นะครับญาติพี่น้องตายเสียใจได้ คู่สามีภรรยาเสียชีวิตร้องไห้ได้ แต่ว่ามุสลิมนั้นต้องไม่สิ้นหวังความเมตตาของอัลลอฮ์แล้วก็ต้องลุกขึ้นทำหน้าที่ทำอามานะห์ของตัวเองให้สมบูรณ์ท่านนบียูนุสหลังจากได้รับการทดสอบแล้วอยู่ในท้องปลา นะครับพอปลาคายออกมาแล้วทำการตอบัตต่ออัลลอฮ์ทราบว่าสิ่งที่ตัวเองหนีไปเนี่ยเป็นอามานะห์ที่ไม่สมควรทิ้งกลับไปที่หมู่บ้านเดิม ไอหมู่บ้านที่เคยต่อต้านหมู่บ้านที่เคยไม่เชื่อฟังแล้วก็ไปยืนยันนะครับยืนหยัดทำงานศาสนาของอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งประสบความสำเร็จ จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวผมแล้วก็พี่น้อง คนไม่เกิดไม่ทราบนะครับพูดได้ไม่เต็มปาก คนน้ำท่วม50เซนพูดว่าซอบัตได้นะครับพูดได้แต่ถ้ารองท่วมสัก3เมตร2เมตรอาจจะพูดแบบนี้ไม่ได้การทดสอบเกิดขึ้นตลอดชีวิตของพี่น้องนะครับจำไว้เลยว่าชีวิตของพี่น้องจะดีจะร้ายจะได้เนียมัตหรือจะได้บาลาตรงนั้นเป็นการทดสอบทั้งหมดทั้งสิ้นฉะนั้นวันนี้ถ้าการทดสอบรูปแบบหนึ่งจะมาถึงเรา ไม่สมควรที่จะตกใจ ไม่สมควรที่ต้องหวาดกลัวจนเกินเหตุเพราะชีวิตเรามันอยู่กับการทดสอบอยู่แล้วนะครับการทดสอบตรงนี้อาจจะเป็นน้ำ อาจจะเป็นแผ่นดินไหวอาจจะเป็นอากาศอาจจะเป็นพายุอาจจะเป็นความเศร้าที่เกิดขึ้นในจิตใจถือว่าเป็นการทดสอบทั้งหมดเราต้องทำตัวเองให้เคยชินกับการทดสอบ ใช้ความสะบัดนะครับเป็นการทดสอบต่อสู้กับการทดสอบทำให้เคยชินทำให้เคยชินแล้วก็สุดท้ายบอกกับตัวเองว่าไม่ว่าการทดสอบแบบไหนจะมา อินชาอัลลอฮ์นะครับอาจจะท้อบ้างในตอนแรกที่การทดสอบมาถึงแต่ฉันจะก้าวผ่านไปด้วยการมอบหมายตนต่ออัลลอฮ์แล้วก็ไม่ขาดที่จะขอดุอาเชื่อมโยงต่ออัลลอฮ์นี่คือหนทางที่เรานั้นสามารถรอดพ้นได้จากการทดสอบนะครับทุกคนได้รับการทดสอบอาจจะท้ออาจจะมีปัญหาแต่ว่าเรานั้นต้องคงจุดยืนของเราให้เหมือนเดิมครับเป็นผู้ศรัทธาที่เชื่อมโยงอยู่เสมอกับอัลลอฮ์ผู้เป็นนายของเรา ร็อบบานาตะกอบบันบินาดูอาอานาอินนะกันตัสมีอุนอาลีมร็อบบานาซอลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตะฆฟิรลานาละตะรฮัมนาลากูนะมินัลคอซิรีนวะกีมุสศอลาห์